สวัสดีครับคุณฟ้าใส วันนี้ ทำคลิปมาให้ฟ้าใสโดยเฉพาะเลยนะ เพื่อเข้าใจ โครงสร้างของเพลง ที่ ฟ้าใสยังไม่เข้าใจ เพราะว่า ฟ้าใสนี้ขาดขาดกิฟ the gift นะ อย่างเปิ้ลนี่มีกิฟอ่าไม่ใช่กิฟหนีผมนะกิฟนี่พรสวรรค์หมายว่า เปิ้ลนี่ผ่านสองประตูประตูด่านจังหวะ เปิ้ลผ่าน ด้านคีย์เปิ้ลก็ผ่าน แต่เปิ้ลขาด อ่า power ของเสียงอะ power เสียง ก็คือก็ต้องไปปั้นเสียงให้มีมวลหนาขึ้น โดยใช้ power ปั้น ก็จะมีมวลหนาขึ้น แล้วค่อยไปสร้างลีลาตามสไตล์ของเปิ้ลอันนั้นอะเปิ้ลมีหน้าที่ ปั้นเสียงปั้นเสียงให้หนา โดยใช้ power ปั้น ส่วนลีลานั้นเปิ้ลก็ไปออกลีลาตามสไตล์ของเปิ้ลเองนะแต่ของ ฟ้าใสเนี่ยไม่มีกิฟก็คือขาดทั้งจังหวะแล้วก็คีย์ ไม่แม่น อ่ะเปิ้ลก็ไม่ เปิ้ลคีย์ได้นะแต่ว่าขาดขาดทักษะการการไล่สเกลอ่ะ ถ้าไล่อยู่เรื่อยๆเสียงจะแม่นกระโดดขั้นคู่แม่น อ่าแต่ว่ายังมีบางโน้ตยังไม่ตรงอ่าเพราะว่าขาดนั่นเองอันนี้อันนี้ไม่ยาก อ่าไม่ยากอันนั้นไม่ยากทีนี้มาดูของฟ้าใสดีกว่า ฟ้าใสนี่จะต้องทำความเข้าใจกับโครงสร้างของเพลง นะครับถ้าจะเข้าสู่อาณาจักรเพราะว่าฟ้าใสนี่ขาดเลยอ่ะ ไม่มีทั้งสองกันเลยใช้คำว่า ไม่ใช่นักร้องอ่ะเข้าสู่อาณาจักรดนตรีไม่ได้ เพียงแต่ฟ้าใสเป็นคนที่ร้องเพลงได้แต่ไม่ใช่ร้องเพลงเป็นเออไม่คือไม่ได้เป็นนักร้องอ่ะ เป็นผู้ที่ร้องเพลงได้ก็อาจจะฝึกก็อาจจะร้องตาม คาราโอเกะร้องได้แต่ว่าพอมาเป็นนักร้องจริงอ่ะมาเข้าวงเนี่ย มันต้องเป็นตัวเองมันต้องช่วยตัวเองพึ่งตัวเอง <laughs> มันต้องเป็นนักร้องตัวจริงอ่ะมันต้องเข้าใจโครงสร้างของเพลงอืมตรงเนี้ย ซึ่งผมจะอธิบายให้ให้เข้าใจนะครับ โครงสร้างของเพลงก็จะมีท่อนอ่ะ ท่อนต่างๆที่ท่อนต่างๆก็จะมีท่อน intro แล้วก็ท่อนร้องหนึ่ง นะ ท่อนร้องหนึ่งแล้วมาท่อนร้องสองนะ แล้วก็มาท่อนฮุกแล้วก็มาท่อนร้องสามก็คือท่อนจบนั่นเองมันมันจะมีสี่ท่อนนั่นเอง คือท่อนร้องหนึ่งใช่ไหม ท่อนร้องสอง จำไว้ท่อนร้อง ท่อนท่อนร้องสาม แต่ว่าก่อนพอจบสองมันต้องมาฮุกเสมอ นะคือหนึ่งสองปุ๊บต้องมาฮุกเลยมันเป็นอย่างนี้ดนตรีพอจบฮุกเนี่ยมันจึงจะมาท่อนที่สามท่อนจบ ขอให้จำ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 ลักษณะนี้ก็คือ มี intro นะแล้วก็มีร้องหนึ่งแล้วก็มาร้องสองแล้วก็ฮุกแล้วก็ร้องร้องจบเนี่ยมีอยู่แค่นี้เอง นะทีนี้มันจะแตกต่างจากตรงนี้ก็ตรงว่ามันไปเพิ่มเติมเองก็ขึ้นอยู่กับคนออกแบบเพลงอ่ะ เขาไปดีไซน์เองดีไซน์ให้มัน ให้มันอย่างเช่นท่อนร้องหนึ่งอย่างเงี้ย พอร้องหนึ่งปุ๊บเขาจะมีท่อนเชื่อมเนี่ยท่อนเชื่อมอย่างเงี้ยนะ เชื่อมเอาแค่สองห้องบางเพลงก็เอาแค่สี่ห้องเนี่ยผมเขียนเป็นตัวอย่างไว้แล้ว นะหลังจากจบร้องหนึ่งมันก็จะมีท่อนเชื่อมแล้วอาจจะแค่สองห้องอาจจะเป็นดนตรีโซโล่เป็นเมโลดี้อะไรก็ได้แค่แค่สองห้องเงี้ย หรือไม่ก็เป็นสี่แต่จะไม่ถึงแปด เสร็จแล้วจึงมาอีกท่อนหนึ่งเป็นท่อนรองจากท่อนร้องหนึ่งเป็นท่อน sub ของรองหนึ่ง นะหรือท่อนรองก็ได้ มาหรือท่อนขยายความของหนึ่งก็ได้แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คนประพันธ์เพลงนะก็จะให้เป็นท่อนขยายความก็ได้มันก็เป็นอีกท่อนหนึ่งนะเหมือนท่อนเหมือนท่อนร้องเลยแต่มันแปดห้องเหมือนกันนะ อ่าเนี่ยมันก็เป็นท่อนอย่างเงี้ยหนึ่งอันนี้ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่มาถึงห้องแปดเนี่ยนะเป็นแบบนี้นะฮะ ขอให้รู้ไว้ว่า ทุกครั้งที่มีท่อน มันจะมีท่อนเชื่อมกับไอ้ท่อนขยายเนี่ย นะ ท่อนเชื่อมมันจะมีสองหรือสี่แล้วก็ท่อนขยายนะ เนี่ย พอแล้วก็แล้วจึงมาท่อนสองมันจะเป็นอย่างนี้นะจากท่อนหนึ่งมาท่อนสองเนี่ย นะมันจะมีท่อนอย่างเงี้ย ท่อนเชื่อมท่อนขยาย จบท่อนสองเหมือนกันก็อาจจะมีท่อนเชื่อมท่อนขยายเหมือนกันแล้วจึงมาฮุกอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ มันไม่เหมือนกันนะอันนี้ผมเขียนหนึ่งให้เต็มเลย vocal หนึ่งเนี่ยคือท่อนร้องหนึ่งมันจะตามด้วยท่อนเชื่อมสองห้องหรือสี่ห้องแล้วแต่หรือไม่ก็มาท่อนขยายเลยไม่ต้องมีสองอันนี้ก็ได้มานี่เลยก็ได้มันแล้วแต่เพลงนะหรือไม่มีไม่มีขยายมีอันนี้แค่สองห้องก็พอเนี่ยมันแล้วแต่เพลงเขาแต่ง เพราะนั้นแต่ให้รู้ว่าจากร้องหนึ่งมาร้องสองมันจะมีตัวนี้มาคั่น แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรมันแล้วแต่แล้วแต่เจ้าของเพลงก็จะประพันธ์ อันสองเหมือนกันก็จะมีแบบนี้พอจบสองปุ๊บก็จะมีไอ้เนี่ยมาคั่น แล้วจึงจะแล้วจึงจะมาฮุกแต่ผมไม่ได้เขียนตรงนี้แต่ให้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 รู้ไว้เขียนเป็นตัวอย่างแค่หนึ่งก็พอว่าหนึ่งมันเป็นแบบนี้นะสองก็เป็นแนวนี้แหละเออแต่แต่มาเขียนตรงนี้แต่ไม่ได้เขียนพวกขยายตรงนี้แต่ไม่เหมือนกันเออ แล้วมาท่อนฮุกท่อนฮุกเหมือนกันก็อาจจะเติมพวกนี้ก็ได้เนี่ยแล้วแต่เขาจะประพันธ์ผู้ประพันธ์เพลงก็จะทำมานะฮุกพอฮุกเสร็จแล้วก็จะมาท่อนเนี้ย ท่อนเนี้ย ท่อนท่อนร้องจบเนี่ยพอร้องจบปุ๊บมันก็อาจจะมีสองอันเนี้ยแล้วจึงจบก็ได้สองอันเนี้ยหรือจะเป็นขยายจบมันแล้วแต่นะขอให้รู้ว่ามันมีท่อน เชื่อมกับท่อนขยายเป็นแบบนี้ทุกท่อนทุกท่อนสามารถมีได้ นะเมื่อเมื่อเมื่อเราเข้าใจท่อนอย่างนี้เวลาคุยกันจะรู้ว่าเอ้าไปร้องท่อนหลังหลังฮุกเราก็รู้ว่ามาร้องท่อนนี้แล้ว เออหลังฮุกก่อนท่อนเชื่อมท่อนอะไรก็ว่าไปเนี่ยเราก็จะเข้าใจนะเนี่ย ต้องสื่อสารต้องเข้าใจท่อนที่เพลงนี้ก่อนนะ เมื่อเข้าใจเพลงแล้วคราวนี้ก็มาดูว่าแต่ละท่อนเนี่ยนักร้องเนี่ยตรงนี้แหละตรงที่นักร้องหน้าที่นักร้องอยู่ตรงต้องต้องมานับภายในห้องเนี่ย ต้องมานับ beat ละ นี่ผมเขียนท่อน intro ให้ดูนะ intro เนี่ยจริงๆมันมีแค่สี่โดยปกติมีแค่สี่นะ เนี่ย จากหนึ่งมาสองนี่คือห้องหนึ่งนะอันนี้อันนี้คือห้องรถเหมือนห้อง ห้องหนึ่งนี่ห้องสองนี่ห้องสามห้องสี่แต่ผมเขียนมาก่อนเนี่ยเพราะอะไร เหตุที่ต้องเขียนก่อนนี่นะเดี๋ยวระบายสีให้เห็นนะอันนี้มันมันจะเป็นห้องที่ เกิดก่อนนะ เกิดก่อนมาก่อนดนตรีจะไม่เล่นเลยแต่มันจะมีห้องห้องอยู่ห้องหนึ่งมันเกิดขึ้นมาก่อนที่ดนตรีจะเล่นแบนด์ทั้งวงจะเล่นพร้อมกันตรงเนี้ยตรงตรงจังหวะแบบเนี้ยของห้องหนึ่งเนี่ย เขาจะนับมาก่อนเสมอ ไม่งั้นเข้าไม่ตรงกันถูกไหมเช่นมือกลองก็จะนับหนึ่งสองสามสี่อาจจะเคาะไม้หรือ hi-hat ก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้แหละที่ ที่ นักดนตรีก็ต้องเคาะตามต้องต้องรู้ด้วย นะ เมโลดี้อาจจะขึ้นขึ้นก่อนหนึ่งก็ได้เนี่ยมันเข้ามาก่อนเราจะได้รู้มันเข้าจังหวะไหนไงอ่าก่อนที่เข้าจังหวะสามเข้าจังหวะสี่ เข้าจังหวะหนึ่งอ่าอย่างเช่นเช่นเพลง อ่าเดี๋ยวนึกเพลงอะไรได้เดีย สุดฤทธิ์สุดเดชอย่างเงี้ยตาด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 าไอ้ทัดเนี่ย นะดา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  ดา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 เนี่ยมันมันแต่ เพราะหนึ่งสองสามแต่ดาดาดัดเนี่ยเนี่ยมันขึ้นสามครึ่งเห็นไหมอันนี้จะมาตกอันนี้จะมายกนี่ว่าสาม สมมติสมมติกลองเขานับจังหวะหนึ่งสองพอสามปุ๊บพอยกปุ๊บก็ กีตาร์ก็จะก็จะดีดละแต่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 ก็ลงหนึ่งพอดีเห็นไหม เนี่ยหนึ่งสองสามแต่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 ก็ว่าไป เนี่ยทีนี้การนับเขาจะนับแบบนี้ อ่าเดี๋ยวก่อนก่อนจะนับทีนี้จะเข้าร้องอ่าเดี๋ยวจะเข้าร้องเนี่ยจะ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 ให้ฟ้าใส ฟ้าใสต้องเช็คอย่างนี้หมดทุกเพลงเลยนะเพลงทุกเพลงจะต้องมีนับมาก่อน ไหนที่เข้าเพลงจะเข้าเพลงอ่ะห้องจะเข้าเพลงแล้วมันจึงเป็นห้องที่หนึ่งนับเป็นห้องที่หนึ่ง สมมติเพลงนี้เล่นไปสี่ พอถึงห้องที่สี่เนี่ยตรงนี้แหละนักร้องจะต้องระวังพึงระวังเพราะนั้นนักร้องต้องนับมาด้วยไง ฟ้าใสก็ต้องนับมาด้วยหนึ่งสองสามสี่เพราะเราจะต้องร้องห้องที่ห้าไง หลังจากสี่เนี่ยมันก็เป็นห้องที่ห้าใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นท่อนอื่นก็เลยไม่ไม่ใช่ห้องที่ห้าก็เป็นห้องหนึ่งแต่เป็นท่อนใหม่ท่อนร้องเนี่ยท่อนร้องนับหนึ่ง ท่อนห้าไม่มีเพราะเพราะท่อน intro มีแค่สี่ไง ท่อน intro มีแค่สี่ก็จบแล้วไงจบสี่ก็จบนี่ไง ทีนี้ก่อนที่จะเข้าท่อนร้อง ว่า นักร้องก็จะต้องเช็คว่าเอ๊ะมันร้องก่อนเข้าจังหวะหนึ่ง หรือหลังจังหวะ หนึ่งเป็นจังหวะสองหรือจังหวะสามอันนี้นักร้องต้องเช็ค แล้วก็มันหรือว่ามันร้องก่อนที่จะเข้าจังหวะหนึ่งก็ต้องมาเช็คในห้องที่สี่ถูกไหมห้องสุดท้ายที่มันจะส่งไปยังห้องที่หนึ่ง เนี่ยนักร้องก็ต้องมาเช็คนี้ละเพราะฉะนั้นฟ้าใสก็ต้องนับตามไปด้วยหนึ่งสองสามสี่เพราะห้องที่สี่ปุ๊บสี่สองสาม ถ้าถ้าเพลงมันขึ้นร้องตรงนี้ร้องตรงไหนก็ต้องไปจดไปติ๊กเช่นเพลงที่ เพลงที่ที่ที่ฟ้าใสร้องอะนะ เพลงอะไรดีอะยกตัวอย่างเพลง อ่าอะไรนะ ไอ ไออะไรนะ เพลงไทยเดี๋ยวเดี๋ยว ฟ้าคงอะไร ฟ้าไม่เป็นใจหรืออะไรเนี่ยฟ้าสะใจอ๋อฟ้าคงสะใจ กองก็จะส่งพอหนึ่งสองสามสี่แปดห้องผมจำได้ intro ห้องแปดห้องแปดห้องแล้วกองส่งนะ ส่งจรุกตุกตึงฟ้าเนี่ยอ่า กองจะส่งปลุกปกตึง พอลงหนึ่งตึงเนี่ยแสดงว่าเข้าห้องนี้ละแต่ยังไม่มีเสียงร้องถูกไหมพอตึงฟ้ามันมาร้องที่สองเนี่ย ฟ้าใสก็ต้องมากบมามาติ๊กตรงนี้คำว่าฟ้าตรงนี้นี่เขียนว่า for fun สระอาไม่โทฟ้าตรงเนี้ย ฟ้าคงสะใจเอาสองสามสี่หนึ่งเรียงกันง่ายๆเลย เนี่ยพอหลังจากกองส่ง ทีนี้ฟ้าใสก็ต้องฟังว่ากองเนี่ย ฟ้าใสต้องฟังว่ากองมันจะส่งตอนจบห้องเสมอแต่ละท่อนเนี่ยเวลาจบปุ๊บกองจะส่งให้รู้ว่าหมดท่อนไงเพื่อจะเข้าท่อนใหม่ให้เตือนให้เตือนฟ้าใสต้องเข้าใจกฎกติกานี้ต้องเข้าใจกฎกติกานี้เมื่อไหร่ที่กองส่งนั่นคือจบท่อน ท่อนใดท่อนหนึ่งนะจบจบช่วงใดช่วงหนึ่งเนี่ยฟ้าใสก็ต้อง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 เข้าใจ เวลาเขาส่งแล้วก็ต้องจำรูปส่งไว้ด้วยตลกปกตึงฟ้าคงสะใจร้องตามเลยเนี่ย แล้วถ้าเป็นเพลงอื่นล่ะเอาอย่างเพลงที่ อ่าเพลงอะไรนะ With You Still in Love with You อ่า Still in Love with You ก็ มัน เดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วเพลงที่จำไม่ได้นี่เพลงจำไม่ได้ เอาเพลงที่จำได้แล้วกันผมใส่ตัวอย่างมาเพลงที่จำได้อันนี้เพลงง่ายๆ คอร์ดเนี่ยเขาจะเริ่มคอร์ด A minor เพลงเนี้ย A minor มา F แล้วก็มา C แล้วก็มา G ไอ้คอร์ดที่เขาเปลี่ยนเนี่ยฟ้าใสก็ต้องฟังด้วยว่าขณะที่เราร้องอยู่อยู่ห้อง A นะ กีตาร์เขาตีคอร์ด A อยู่เบสก็เดิน A อยู่เนี่ยฟ้าใสก็ต้องฟังทั้งเสียงเบสทั้งเสียงกีตาร์นะทั้งเสียงกลองฟ้าใสต้องต้องแยกฟังต้องฟังเป็นนะ ฟังไม่เป็นนี่ก็เรียกว่าโอ้โห ไม่ได้ต้องฟังต้องไปฝึกฟังให้เป็นนะอ๋อคอร์ดมันอยู่เสียงนี้เพราะเราจะเปล่งเสียงไงเราต้องเปล่งให้อยู่ในคอร์ด A A minor นะ แล้วเปล่งจังหวะไหนล่ะมันก็แล้วแต่เพลงใช่ไหม อันนี้ผมยกตัวอย่างมาเพลงของ Lady Gaga เพลงมันคอร์ดง่ายๆผมก็เลยมาใส่ไปให้เป็นเพลง Always Always Remember Us นะ This Way นะอย่างเงี้ย เริ่มต้นมันก็ร้องว่าไง Arizona Sky มันมันตันตันตัน Arizona Sky มันมาก่อนเลยเออเนี่ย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  เนี่ยมันมาก่อนเลยตัน ตันทิงจะ Arizona Sky Sky นี่คือหนึ่งแสดงว่าลงสามสาม Arizona โอนมาแต่สองครึ่งเลยมั้ง หนึ่ง เรียกว่า สามสองสามสี่นี่เขานับอย่างนี้นะฟ้าใสดูนะ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่สองสองสามสี่สามสองสามสี่สี่สอง Arizona Sky เนี่ยสองสาม Arizona Sky แสดงว่าสาม สอง ถึง Arizona Sky อ่ะโอสองครึ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมผมเช็คผมทำให้ฟ้าใสดูนะ Arizona Sky Sky นี่ลงจังหวะหนึ่งนะ Sky ลงจังหวะหนึ่งหมายว่า อ่าเนี่ย นี่มันอยู่ในท่อน intro อยู่ พอเขาตีคอร์ดเนี่ยปุ๊บ Arizona Sky จึงจะลง A minor ลงหนึ่งที่แล้วกีตาร์ก็ตี A minor เบสก็เดินเดิน A ก็เป็นห้องหนึ่งจังหวะหนึ่งทุกคนทำพร้อมกันนั่นคือท่อนร้อง แต่ว่าร้องเสียงไม่ได้เปล่ง อ่าเสียงมันเปล่งมาก่อนมันไม่ได้เริ่มตรงนี้มันเริ่มตรงก่อน แล้วเริ่มสองครึ่งผมเช็คเมื่อกี้เนี่ย จึง จึง Arizona Sky นี่ไงพอสองปุ๊บใช่ไหมแล้วมันยกไปอ่ะแล้วก็ยกเดี๋ยวผมเขียนให้ดู นี่นะยกตรงเนี้ย อันนี้สีมันไม่ชัด เนี่ยนะ สองนี่นะสองเนี่ยจังหวะสองเราไม่นับแต่พอยกปุ๊บเรานับเลยอะ Arizona Sky เนี่ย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 พอสายก็มาเช็คเลยอ๋อพอสายก็จะรู้ว่าอ๋อเพลงนี้เราต้องร้องในห้องที่สี่จังหวะที่สองยกสองครึ่งอ่ะสองครึ่ง เพราะนั้นเราต้องนับตามนักดนตรีถ้าไม่นับฟ้าใสก็เข้าไม่ถูกเนี่ยแหละปัญหาที่ของฟ้าใสอยู่ตรงเนี้ย เออเข้าจังหวะไม่ถูก เออเพราะฟังคอร์ดไม่รู้อาจจะฟังคอร์ดไม่รู้ก็ได้คอร์ดมันเปลี่ยนทุกๆทุกๆห้องคอร์ดมันจะเปลี่ยนพอท่อนที่สี่เราก็รู้อ๋อคอร์ดมันเปลี่ยนเสียงแล้วเนี่ยเปลี่ยนมาเสียงนี้พอเสียงนี้เราก็จำไว้วันหลังนะพอเสียงนี้ปุ๊บเราก็พอจังหวะสองสองยกเราก็ร้องเลยพอแทงจับ มัน snare ก็จะลงหรืออะไรจังหวะสองลงปั๊บพอยกปุ๊บก็อ่ะ อ่ะลิดลิดก็ลงจังหวะสามไง พอสี่สอง Arizona Sky มันก็หนึ่งเลย Burning in your eye sky no sun burn มาลองอันที่หนึ่งเลย sky no sun burn สามสี่ นี่จะสองมั้งเดี๋ยวสอง sky burning in your eye อ่ะมันมาสี่ร้องที่สี่ Alice Arizona Sky กายตรงนี้นะก็คือตรงนี้อันเดียวกันกาย สาม เสร็จแล้วมันหยุดสองนะสมมติหยุดสอง Arizona Sky หนึ่ง Burning in your eye burning in your eye sky แสดงว่าเร็วกว่านี้ Arizona sky check burn burn ตั้งสามแล้ว burning in your eye อ่าสามสามนะเช็คได้แล้ว Arizona sky check burn เนี่ยเราจะออกคำว่า burn จังหวะที่สามเห็นไหม Arizona sky สอง burning in your eye เนี่ย burning นิ่งอยู่นี่ burning in ลงจังหวะสี่ in your eye ก็ลงจังหวะหนึ่งห้องห้องใหม่คอร์ดก็เปลี่ยนเป็นคอร์ด F อย่างเงี้ย I เนี่ยอย่างเงี้ย I on sun แล้วก็ look burning your eye burning in your eye look at me eye สองสาม me look at me look at me แสดงว่า look เป็นสี่ look at me look at me เป็นอย่างนี้ อันเนี้ย อันเนี้ยละคือคือเรื่องที่ ฟ้าใสจะต้องไป ไปจดแบบที่ผมทำเนี่ย นะ ติ๊กเอาไว้เลยแล้วใส่ภาษาไทยเข้าไปเนี่ยตรงนี้ช่องช่องนี้ใส่ภาษาไทย ใส่เข้าไปใส่เราจะรู้มันร้อง นะ ก็จะง่ายง่ายที่ฟ้าใสจะเข้าได้ถูก นะ ผมจะลองเล่น เล่นดูนะ A minor C F ผมจะลองเล่นดู บางทีคือผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญชำนาญไม่ใช่นักร้องไม่ใช่มือกีตาร์นะ ต้องต้องเจบอกให้รู้ก่อนผมไม่ใช่นักร้องและไม่ใช่มือกีตาร์ แต่กำลังจะ กำลังจะบอกบอกบอกให้ฟ้าใสได้เข้าใจ นะบอกให้เข้าใจนะ ก็ เดี๋ยวดูผมจะลองเล่นอ่านี่มาห้องน้ำ พลิกกลับ พลิกกลับเดี๋ยว พลิกกลับยังไงมันจอมัน พลิกกลับไม่ได้ได้ไหมเนี่ย กดแล้วไม่ยอมพลิก